เอาไงดีวะ
เป็นคนซาดิสน่ะ
รุนแรงแบบนี้แหละ ยิ่งชอบแหละ
ถ้าชอบนะก็ลองดูอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ถ้าอยู่ไม่ได้ให้บอกเลยนะจะได้ไปส่งคืนพระเจ้าอาของเธอ
โอ๊ยไม่คืนไม่คืนอยู่ด้วย
อยู่ได้แน่นะ
อยู่ได้จ้ะ น่ารักอ่ะ อะไรวะ
เจอคนงามขอถามน้องรามของพี่สหน่อย
ว่าไงจ๊ะ
ขอให้ใครเห็นยืนใจร้อยยิ้มหน่อยเถิดนะคนดีอยากอยู่ตั้งแต่หัวค่ำคู่รำที่ยังไม่มีไรคนเกี่ยวแขนเรื่องฟงเรื่องแฟนก็ยังไม่มี
ไม่มีจริงๆเหรอ
ไม่มีหรอก
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ไม่มีจริงนะแฟนอะ
ไม่มีหรอก
ว้าย ฟังคำชายปากหวานใจไวจริงนะคุณพี่คบกันไม่กี่นาที
ทำไม
คิดดีหรือพอเจียมจัน
เธอนั่นแหละ
มาบอกรักกันง่ายๆแล้วใครจะไม่รู้ทันเชื่อคนปากหวานและน้องกลัวไม่นานต้องนอนปวดใจ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ทนได้
ทนได้ไหม
ได้
ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่ รักจริงพี่ปากดวงใจ รักใครพี่รักนานนานเหมือนลุงที่ยังหลักป้า ปู่ย่ายังรักลูกหลาน พ่อนึกยังคู่แม่ใหม่สองเล่าแล้วไซคงได้คู่กันคู่กันคู่กัน
นานนานไปยิ่งคิดยิ่งไหวยิ่งไหวยิ่งหวั่น เชื่อคำละพี่พับลำพัน น้องโกตื้นตันอกตรง อีกหน่อยแล้วพี่ก็หนา แล้วใครจะไม่ขืนคม เชื่อคนปากคมน้องกลัวขืนคมเพราะคนปากคม
ปากดีนักนะ ทนได้แน่นะ
ทนได้
ทนได้ก็ทน
ทนได้
เกี่ยวกัน ใจเดียวคนดีถึงแม้นานปีไม่คิดมีใหม่
โอ๊ย
รักจริงนะพี่ปักดวงใจ รักใครที่รักนานๆเหมือนลุงที่ยังรักป้าปู่ย่ายังรักลูกหลาน
เอา
พ่อนึกยังคู่แม่ใหม่สองเราแล้วไซคงได้คู่กัน กัน
นั่นไปยิ่งคิดยิ่งไหวยิ่งไหวยิ่งวัน
อะไร
เชื่อคำที่พังลำพัน น้องก็ตื้นตันอกตรง อีกหน่อยแล้วพี่ก็นาย แล้วใครจะไม่คืนคำ ทำไมเคี้ยววันนี้มันเหนื่อยๆวะ หวานนะหวานหวานหวานกัน เชื่อคนปากคมน้องกลัวคืนคม เพราะคนปากคมนี่หอมได้เหรอหอม
เออ
อ้าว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  อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
ความรักออกรถเปลี่ยนบทบาทเป็นพิศวาส นักบู เขามาใกล้ๆสีหนู
อ้าวอ้าว
มา มาอยู่ใกล้ๆ
อุ้ย
ทนได้ไหม
ได้ ไม่เจ็บเลยได้ ไม่เจ็บ
อารมณ์กระสัน นึกมันเคี้ยว
จ้ะ
ให้รักมันเสียว สู่ซา อารมณ์ใคร ทุบไหล่ขวา
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวเนี่ยอ้าว อ้าวไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
อารมณ์ใคร ทุบไหล่ขวาต่อด้วยหยิกหน้าแขนซ้าย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เจ็บ
สีทนได้
เตะวันละตุ๊บ
อ้าวอ้าว
ทุบ วันละตับ
มัน อ้าว อ้าวไม่เจ็บ
ทนได้ไหม
ทนได้ ได้จริงด้วย ได้จริง ไม่เจ็บเลย
เตะวันละทุบ
อ๋อมัน
ทุบวันละตับ มินานก็ตับ แตกตาย ถ้าเจ้าทนได้
จ้ะ
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ถ้าทนไม่ได้ฉันจะนำเธอไปส่งคืนพระเจ้าอาของเธอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ด้วย
ไม่ไหวต้องบอกไหวครับโอ้โห
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ท่านผู้ชมครับระยะเวลาผ่านไป